หาวัตถุดิบในการ craft อาวุธสีฟ้าได้แบบไม่ยาก สายฟรีก็สามารถทำได้ ด้วยของจากอีเวนต์เริ่มต้นดีมีชัยไปกว่าครึ่ง สวัสดีครับผม MRSilver ในเกม ODIN: VALHALLA RISING สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto farm และไม่มีเวลาในการปล่อยบอทวันนี้ขอเสนอ UgPhone แอปพลิเคชันที่จะสามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นและสะดวกขึ้น UgPhone จะเป็นแอปพลิเคชันบนระบบคลาวด์เหมือนเรามีมือถือเครื่องหนึ่งที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าเราจะปิดมือถือปิดคอมปิดเน็ตไปแล้วก็ตาม ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ ซึ่งมันก็จะเหมาะมากๆเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้ กลัวแบตเสื่อม ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้กลัวเปลืองค่าเน็ต UgPhone ก็จะสามารถช่วยตรงนี้ได้มากๆเลย ราคาเริ่มต้นเพียงแค่วันละ 10 บาทเท่านั้น ตัวแพ็กเกจแนะนำผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้เป็น MVP นะครับ แต่สเปคสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเกือบๆ3เท่า MVP จะแพงกว่านิดหน่อยแต่ใช้ได้ดีกว่าและสบายกว่า ใครสนใจดาวน์โหลด UgPhone สามารถดาวน์โหลดผ่านลิงก์ใต้ล่างคลิปได้เลยครับ การที่ตัวละครของเราสามารถมีอาวุธสีฟ้าได้ก่อนชาวบ้านเขาก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญนะครับในการตีมอนแข่งกับตัวเองก่อนกันได้นะ ก่อนที่จะไปตีกับคน โดยเขาก็จะมีกิจกรรมเริ่มต้นสำหรับผู้เริ่มต้นเล่นใหม่นะครับเป็นกิจกรรม support ให้เราเนี่ยทำตามเงื่อนไข โดยส่วนมากแล้วเงื่อนไขก็จะเป็นเงื่อนไขแบบไม่ยาก อย่างเช่นให้เราทำการอัปเกรดอาวุธอัปเกรดเกราะเราก็สามารถทำการตีบวกพวกอุปกรณ์สีเขียวไปก่อนได้เลยนะครับก็ตีทั้งตัว และอาจจะต้องตีอาวุธเพิ่มเติมให้ถึงบวก 6 ด้วย เพราะว่ามันจะมีอีกเงื่อนไขหนึ่งเช่นเดียวกันกับชุดนะครับเราอาจจะต้องทำการตีบวกให้ถึงบวก6นะครับแต่การตีบวก5เนี่ยก็คือบวกแบบปลอดภัย ถ้าเป็นพวกอุปกรณ์หรือชุดนะแต่ถ้าตีบวก6มีโอกาสที่จะล้มเหลว บางทีอาจจะล้มเหลวแบบถี่ๆและติดๆนะครับโอกาสล้มเหลวมันสูงเนี่ยอันนี้ก็คือล้มเหลวแล้วไอเทมจะหายไปเลยนะครับแต่เราจะได้เลยก็คือแร่เหล็กขึ้นมาเนาะโดย quest เขาจะให้เราทำการตีบวก6ชุดด้วยนะครับที่สำคัญไปกว่านั้นเราอาจจะต้องหาใบบวกพวกเครื่องประดับ โดยในส่วนนี้อาจจะต้องทำการย่อยนะครับถ้าเรามีของไม่ได้ใช้ก็กดย่อยไปเพื่อรับวัตถุดิบได้ แต่ถ้าเป็นของระดับสูงก็อาจจะได้ใบบวกคืนมาเนาะหรือเราจะทำการสร้างก็ได้ลง dungeon ก็มีโอกาสที่เราจะได้หินอัปเกรดเครื่องประดับ แต่ quest ประจำหมู่บ้านอ่ะก็มีด้วยเช่นกันนะครับไม่งั้นเราอาจจะต้องทำการซื้อโดยใช้แต้มกิลหรือเหรียญกิลแล้วก็แต้มนักผจญภัยอะไรพวกนี้ก็สามารถซื้อของที่เราต้องการบางอย่างได้นะครับหลังจากที่เราตีบวกเรียบร้อยแล้ว เราก็มากดรับวัตถุดิบพวกนี้นะครับปึ๊บก็กดไปเลย เราจะได้พวกกองพวกแร่สำคัญจะอยู่ที่แร่นี่แหละ ที่เอาไว้ทำการ craft พวกอาวุธสีฟ้าได้ ปกติอาจจะได้ยากมากๆนะครับมากมากๆเลย แต่ตอนนี้เราได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมเยอะ และในกรณีที่เราทำครบ quest นะครับก็ยังสามารถได้รับคริสตัลลึกลับแบบผูกมัดตัวละครนะครับแบบนี้เป็นวัตถุดิบในการสร้างของระดับสูงได้ด้วยเช่นกัน ก็จะมีตั้งแต่เสื้อคลุม หรือจะเป็นพวกอุปกรณ์สีม่วงนะครับก็สามารถใช้ได้ อุปกรณ์สีฟ้าก็ได้เช่นกัน หลังจากที่เรารับของจากตรงนี้แล้วนะครับก็ยังมีในส่วนของกิจกรรม 7 วันนะครับโดยวันแรกเนี่ยเขาก็จะให้เราโจมตีสุดท้ายแก่ monster 100 ครั้งนะครับลองอัปเกรดอุปกรณ์ 1 ครั้งได้รับโกนะครับแล้วก็ถ้าเราจะได้รับเหล็กก็คือทำ quest หมู่บ้านสำเร็จ quest หมู่บ้านเนี่ยจะอยู่ที่เมนู quest จากตรงนี้นะครับเลือก quest หมู่บ้านจะเป็น quest สีม่วงแบบเนี้ยเราสามารถทำวันหนึ่งได้ 6 ครั้งด้วยกันและเรายังสามารถ refresh เพิ่มเติมได้อีกด้วยนะครับส่วนวันที่2นะครับเขาจะให้เรากำจัด monster ที่ซากปรักหักพังแห่งวอยก็จะอยู่ที่ตรงนี้ครับเลือก dungeon แล้วก็ dungeon ขั้นสูงเราไปลงต่อสู้จากตรงนี้ได้เลยเขาก็จะมีเวลาวันละ 1 ชั่วโมงให้เราไปตีนะครับจะได้ EP แบบเยอะมากๆตีให้ครบ100 ครั้งแล้วก็ไปทำการรวบรวมนะครับ10 ครั้งสร้างไอเทมระดับสูงนะครับ1ครั้งแล้วก็เข้าร่วมมหาสงครามวันฮาร่าก็คือไปตีกับคนอื่นเนาะสำหรับวันที่2แล้วก็จะมีในส่วนของการเช็คชื่อในกิลนะครับบริจาคในกิล6ครั้ง12 ครั้งแล้วก็18 ครั้งนะครับพวกนี้ก็ถือว่าเป็นส่วนสำคัญนะครับที่จะทำให้เราได้รับแต้มกิลเยอะจากนั้นน่ะเมื่อเราได้รับของได้รับกล่องมาเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็มาทำการใช้โดยถ้าเป็นกล่องสีเขียวแบบนี้เราก็จะได้ม้วนคัมภีร์แต่ถ้าเป็นกล่องอันนี้นะครับเราจะได้หินสำหรับการตีบวกอาวุธและถ้าเป็นกล่องชิ้นนี้เราจะได้หินอัปเกรดเกาะแบบนี้นั่นเองนะครับต่อมาจะอยู่ที่หัวข้อสำคัญแล้วนั่นก็คือเราสามารถทำการ craft พวกของสีฟ้าได้หลังจากที่เรามีวัตถุดิบแต่วัตถุดิบส่วนที่เหลือเนี่ยอาจจะต้องทำการหาหน่อยนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของไม้ที่เราจะได้รับจากรวบรวมบันทึกประจำหมู่บ้าน quest หมู่บ้านมีโอกาสที่เราจะได้รับหรือเราจะลงรอยแยกก็ได้เช่นกันแต่หลักๆเนี่ยเราไปทำการรวบรวมนะครับก็ที่แผนที่มิดการ์ดเราอาจจะต้องเดินสำรวจในสถานที่ต่างๆนะครับเพื่อหาไม้แต่ถ้าอยากง่ายหน่อยก็มาที่ NPC ตรงนี้นะครับได้เลยเขาก็จะมีของขายอยู่ซึ่งเราสามารถซื้อได้10 ครั้งนะครับในแต่ละวันแล้วก็ในแต่ละตัวละครฉะนั้นอาจจะต้องทำการสร้างตัวละครเพิ่มเติมเพื่อมาทำการซื้อของพวกนี้ได้นะครับโดยในการหาไม้แล้วก็หาหินขัดเงาถ้าอยากรีบหน่อยก็ซื้อที่จุดขายราคาเป็นเพชรอ่ะจะไม่ได้สูงแต่ถ้าเราอยากรวบรวมถ้าเป็นต้นไม้นะครับก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้สังเกตที่รอบตัวนะครับหลังจากที่เราตัดปุ๊บเห็นไหมเขาก็จะไปอะไรล่ะเขาก็จะหล่นในกรณีที่เราจะเอาหินขัดเงาใช่ไหมการย่อยอุปกรณ์ก็คือวิธีการหาที่ดีที่สุดนะครับอันนี้เราจะได้เยอะหน่อย part นี้ก็มาแนะนำการสร้างอาวุธฟ้าประมาณนี้ดีกว่านะครับที่เหลือก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆได้เลยนะว่าจะสร้างอันไหนส่วนตัวผมก็จะเชียร์อันนี้ก่อนแล้วกันนะครับแต่อย่าไปตีบวกเยอะนะถึงแม้เราสร้างได้แต่มันจะเป็นของบุกมันนะครับจะไม่สามารถขายได้ฉะนั้นขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามาชมเจอกันใหม่ part หน้าไปก่อนนะครับบ๊ายบายไปแล้วครับ